ก็สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว คาสิโน ตอนนี้ก็ได้ห้องแล้วนะครับ หลังจากมาเล่นข้ามคืนกว่าจะเอาห้องได้ ห้องเขาก็เริ่มเปิดให้จอง5 โมงเช้าวันผมมาไม่ทันอยู่แล้ว ถึงมาทันผมก็เอาห้องไม่ได้ เพราะผมมา มีเงินอยู่10,000ครับ ก็มาเล่นข้ามคืน ก็ เอาห้องได้ก็ตั้งแต่3 โมงก็มาเล่น เล่นรอ ก็ไปสังเวยสล็อตอยู่ 4,000 ครับ อยากดูไทยเกมแจ้งจ้างดูที่ไทยเกมได้ดูทีหนึ่ง แต่ก็เสีย 4,000 อยู่ดี ครับนี่ห้องเขาก็เป็นประมาณนี้ ข้างล่างเหมือนผมเพิ่งเห็น เขาเพิ่งจะติดป้ายห้ามถ่ายรูปและบริเวณข้างในฟอร์ข้างล่าง ทุกจุดว่างั้นเขาอาจจะรวมทั้งร้านอาหารด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะใช่ครับ แล้วร้านกาแฟก็น่าจะรวม แต่ว่าพื้นที่ส่วนตัว เห็นไม่เห็นเขียนบอกนะครับว่า รวมหรือเปล่าก็เลย ถ่ายและจะเล่า ให้ฟังว่า มาเมื่อวานยังไง นั่งรถไฟมาครับ ตั๋วก็บอกว่า มาถึงเวลา 17:30 แต่พอมาจริงๆ 18:40 1 ทุ่มเข้ามาถึงที่นี่ ก็เล่นพอมาเล่น เล่น สองขอนแรกบวก บวกเล่นแบบ ซื้อฝาก เสียฝากได้ฝาก ก็บวกมาประมาณ18,000ประมาณนั้นแหละ ก็ทำท่าจะดีเพราะว่าลองใช้วิธีการเดินเงินแบบใหม่เข้ามาช่วยด้วย ก็ เดินพอขอนสามมาก็ เดินเงินแบบเดิมนะครับ ก็เดินลายแบบเดิม ก็ประสบการณ์ก็ได้มาเพิ่มอีกนิดนึง เยอะเลยครับ ไพ่บางลายมันก็ใช้วิธีการเดินเงินเดินลายแบบนี้ไม่ได้ โดนสวนกำไรไปหมดครับ ก็เหลือหมื่น มาตั้งต้นใหม่ครับ ก็มาตั้งต้นใหม่ตอนประมาณสัก5 ทุ่ม ก็เริ่มเจ็บมาเจ็บมาเจ็บมาก็ โล ห้องเขาก็รอให้โล5 โมงอยู่ดีจริงๆวันนี้มันเป็นวันหยุดเขาต้องโล40,000ก็ได้ตั้งแต่3 โมงครับเงิน40,000 3 โมง2 โมงกว่าครับ ก็ได้40,000กว่าความที่อยากดูฟรีเกมสล็อตก็ไปจ้างดู 4,000 ได้ดูเกมหนึ่ง ผลสุดท้ายก็กินไปหมดครับ ก็เหลือ ไว้ โลห้อง40,000กับไว้ค่ามัดจำกับหน่อยหนึ่ง ให้ดูบรรยากาศบนห้องครับ ก็ เท่าที่เล่นด้วยกันเมื่อคืนนี้ก็ มีช่วงจังหวะหนึ่งไพ่สวยมากไพ่ดีมากผมก็ อ่านไพ่ ถูกติดต่อกัน18เปิดครับแต่ผมไม่กล้าเล่นเยอะผมเล่นออกตัว500ช่วง18เปิดนั้นก็ถูกหมดคูณด้วย500ก็ช่วงนั้นแหละบวกมาได้เยอะ หลังจากที่ได้18,000แล้วมันสวนกลับไปที่มาเริ่มใหม่ครับ ก็พอมันผิดก็แก้ได้คือผมก็ไม่ได้เดินเยอะฮะ ผิด500ผมก็ใส่600แต่ ประคองว่าจะเดิน แบบมาติงเกลนั่นแหละครับ ก็พอดีมีคน ไม่รู้ว่าคนจีนหรือคนไต้หวันเขาก็มานั่งเล่นด้วย เขาก็ตามแต่เขาใส่ทีละ5,000ทีละหมื่น เขาได้แสนกว่าบาท แสนกว่าบาทช่วงที่เข้ามา พอดี คือผมสังเกตเวลาเขาผิดตาหนึ่งเนี่ยพอไพ่สวยๆนี่พอเขาผิดเขาลุกหนีเลยครับ ทั้งที่ถูกมา18ตาเขาไม่แก้ไม่อะไรด้วย เราผิดมุดต่อครับ มุดต่อคอนนั้นก็บวกมาเยอะ แล้วก็มีเกียบชีพชีวางวายเหมือนกันตามถึงสี่ดอก ดอกอัพอ่ะตอนปลายก่อนก็เกือบตายเกือบเอาคืนไม่ได้เหมือนกัน ก็พอ ประมาณสัก จะตี 5มั้งเขาไปเล่นไหนมาไม่รู้ ก็มาเล่นตามผมใหม่แต่ที่นี้ ไพ่มันไม่เข้าเขาเหมือนตอนกลางคืนคือมันไม่ถูกตาแรกเป๊ะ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 ครับ มันเสียมันก็ต้องซ่อมอะไรประมาณนี้บางทีก็ซ่อมถึง3 รอบแต่เขา ออกตัวเยอะเขาออกตัว5,000 8,000อย่างเงี้ย แล้วทีนี้พอผิดมันก็ ดึงกลับมายากผลสุดท้าย มีเงินมาอยู่ น่าจะเป็น 7-8 หมื่นมั้งครับที่มาตามผม ไปเลยหมด แล้วก็ตอนหัวค่ำที่ไพ่ขอนแรกที่มานั่งเล่น เห็นน้องคนหนึ่งเขาเล่นโอ้อันนั้นไพ่เขาก็สวยจริงๆครับ แต่เล่นอยู่คนละขอนก็มองมองอยู่ เขา เห็นเขาบอกว่ามีเหลืออยู่ 2,000 ปั้นมาได้200,000กว่า ช่วงจังหวะไพ่สวยเหมือนกันเขาค่าใส่เขาใส่แบบ up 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 พอดี เขาก็ไม่โดน อันนั้นเขาได้ถึง200,000แสนกว่าครับ เพราะว่า แล้วก็เห็นเขาแย่งกันลงนั่นแหละครับ ผมก็เลยไม่ไป คือลุมลงแต่น้องคนนี้เขาใส่เป็นหลักประมาณ 20,000เนี่ยเท่าที่มองดูครับที่เหลือเขาก็ให้คนอื่นลงบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็เต็ม 30,000ไพ่มันสวยเขาก็ลงหน้าเดียวหน้าเดียว ไพ่จนหมด บางสีจนหมดที่หน้ากระบะ แจกไพ่ ครับ ก็ มาวันนี้ก็อะไรเนี่ยโหเขาไม่ให้สูบยาครับ ผมนึกว่าเขาห้ามถ่ายวิดีโออีกห้องส่วนตัวนี้น่าจะถ่ายได้ครับ เพราะว่า เท่าที่ดู ก็ ไม่ได้รีวิวห้องให้เขานะครับ ห้องสวยสะอาด ห้องน่านอน ก็จะนอนสักพัก เพราะว่าเมื่อคืนไม่ได้นอนเลย เล่นทั้งคืนครับ ประมาณนี้ แกเล็กซี่ ก็มี เพื่อนที่เห็นข้างในเขาก็ทักทายนั่นแหละครับเขาก็เห็นจาก YouTube ก็ <laughs> คนนึงบอกว่า มานี่เพราะผมเฉยไม่ได้ชวนมาครับก็มาเองเพราะว่าเคยไปที่อื่นอยู่แล้วประมาณนั้น เขาก็ มาเล่น ก็เห็นเฮียคนหนึ่งเขาก็มาแล้วมาเลยเหมือนกัน <laughs> มาแต่ที่นี่เมื่อก่อนเขาไปแต่ที่อื่น ก็จะนอนพักครับ ก็ที่บวกมาก็ไม่รู้ว่า จะคืนเขาไปหรือไม่ไม่แน่ใจครับว่ามันเป็นอัดยายขนมยาย ที่เล่นอยู่ตอนนี้ ก็ตราบใดที่อยู่ณตรงนี้มันก็ ไม่แน่ครับเขาก็ไม่กลัวหรอกว่าเราจะได้เท่าไหร่เหมือนน้องคนที่ว่า ได้200,000ตอนกลางคืนเนี่ย ตอนหัวค่ำอ่ะพอดึกๆมาก็เห็นเดินวนเวียนเวียนกลับมาก็ <laughs> ไปหมดเหมือนกัน แต่ก็มี น้องสาวอีกคนหนึ่ง เขาก็ เสียอยู่ประมาณ300,000กว่า เขาก็เล่นเล่นเยอะ ทีละ5,000ทีละหมื่นประมาณนั้นนะครับ พอดีไพ่บางทีก็น่าจะเข้าจังหวะมั้งเขาลงเยอะ ขนาดผมออกตัวที่100ผมยังสามารถ เอาได้ขอน 4-5,000 เลยเขาออกตัว 5,000 ไพ่ซ่อมได้ คิดดูเขาจะได้เท่าไหร่เห็นบอกว่าได้ทุนคืนประมาณนั้น ตอนจะกลับ ได้ทุนคืนก็แสดงว่าน้องเขาได้ 300,000 กว่าประมาณ เพราะว่าตอนนั้นเห็นบอก เสียไป 300,000 ก็ การเล่นนี้ก็มีได้มีเสียครับเท่าที่ดูก็ ส่วนมากจะเสียแบบซึมลึกสมมุติว่าได้มา8 บาท มันจะเสียกลับคืนไป10 บาทประมาณนั้นเข้าที่สังเกตอย่างของผมเหมือนกันครับถ้าตามไม่สุด อย่างของผมเสียบางทีทำให้เราเสียเวลา มันได้มา8แต่มันเสียไป10คือมันจะขาดจิกไปหน่อยหนึ่ง อย่างขอนสุดท้ายที่ผมเลิกนี่เหมือนกัน บวกมาทั้งหมดดีๆบวกมา พอสุดท้ายปลายขอน โดนไปกับ 3,000 ก็คือเสีย ก็เสียกำไรแหละมันก็ได้กำไรน้อยลงหน่อยนึงอะไรประมาณของขอนนั้น ก็โชคดีไพ่ หลังจากเสีย2ขอน ที่ว่าเสียกลับไป 18,000 ก็ ขอนอื่นก็มีเสียแต่ไม่ได้เสียเยอะครับเสียพอตีคืนมาส่วนมากก็ไม่ค่อยเสียแต่ได้ไม่เยอะครับ ผมลองเดินเงินแบบใหม่ดูออกตัว101ได้กำไรแค่ 3,000 กว่าบาทเองครับ ก็ถ้าออกตัว 2,000 เล่นไพ่ลูกเปิด70เปิดเนี่ย27มันต้องเป็น14แต่มันเก็บได้มันครบมั่งมันก็ เหลืออยู่ประมาณ 5,000 ถึง 7,000 ประมาณนี้ครับแต่ละขอนที่บวกมาได้ ก็ได้มาโลห้อง ก็ได้ครึ่งทางของ6หลักประมาณนั้น ก็นอนเดี๋ยวจะลงไปเล่นต่อเพื่อนๆที่เข้ามา ก็ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะครับเพราะว่าเอาเงินเจ้าไม่ได้เอาเงินเรากันเองบางคน แทงแดงบางคนแทงน้ำเงินก็สลับ เปลี่ยนกันไปก็อย่าว่ากันส่วนมากก็เห็นแต่เสียครับ ก็พอจะรู้แล้วว่าเสียกันเพราะอะไร ทั้งที่ดูความเป็นจริง เราก็น่าจะได้เปรียบเจ้าเพราะว่ามันมีแดงกับน้ำเงินเรามีโอกาสซ่อมครับ แต่ไอตัวซ่อมตัวอับตัวดีเลยผมก็โดนตัวนั้นเหมือนกัน ที่บอกว่าสวยๆพอใส่ไปโดนปักก็ไปแล้วครับ ก็เพื่อนๆเข้ามาสาย เทาครับแต่เทาถูกกฎหมายนะครับทางนี้เพราะผมว่าก็ไม่เข้า คาสิโนบ่อนตามบ้านเราอยู่เหมือนกันก็แอนตี้อยู่ทั้งที่รู้หลายแห่งเขาก็เข้าได้ ผมก็ไม่เคยเหยียบไม่เคยเข้า ผมก็ไม่รู้ว่าผมติดด้วยหรือเปล่าหรือผมไม่ติดไม่แน่ใจแต่ผมอยากเอาชนะ ว่าทำไมสองสีแดงกับน้ำเงินทำไมเอาชนะไม่ได้ก็แค่นั้นเอง ก็ขอบคุณนะครับ มีเพื่อนที่ติดตาม ให้กำลังใจ แล้วก็มี ไม่พูดดีกว่าเนาะแถวๆนี้ ก็ขอให้รวยๆ เปล่งปลั่งครับ เตียงนอนสำหรับคนมีคู่ อยากมาฮันนีมูนก็มาได้นะครับ เตียงสวยห้องสวยครับ ก็จะมีห้องสำหรับคนดูดบุหรี่ คนไม่ดูดบุหรี่เขาก็จะแจ้งครับ มีห้องสูตรห้องดีแล็กห้องใหญ่ห้องเล็ก ครับ